ตั้งแต่เรียนมาเนื้อหาก็พอมาหลาย อ่านตำรามากมายจักเป็นจั่งใดบุนี่ หัวมันมึนตึบตึบเรียนก็หลับพับกับที่บ่แม่นหัวข้อยนี่มันสิเออเรอแล้วบ่
ทรงคือสิดีเรียนโฟโตซินทีซิสมีคันใช้แสงกับวัฏจักรคัลวิน ไลรีแอคชั่นเกิดบนเยื่อไทลาคอยด์พ่อใหญ่คัลวินเกิดที่สโตรมา สมการนั้นนะ ซี โอ ทู บวกกับน้ำ จะได้ sugar มากับออกซิเจนแล้วเด้อสิได้ sugar มากับออกซิเจนแล้วเด้อ แสงหนึ่งนั่นนะ มี P เจ็ดร้อยแสงสองนั้นน้อยหกแปดศูนย์จำไว้ ไซคลิกนั้นนะได้แต่ เอ ที พี ส่งไปให้เฟอริดอกซิน ลองไซคลิกนะ ได้ เอ ที พี แถมมีของดี เอ็น เอ ดี พี เอช ไลรีแอคชั่นได้อยู่สองตัวคือ เอ็น เอ ดี พี เอช แล้วก็ เอ ที พี เด้อยากบ่ยากบ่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 ยากเลยคันบ่เข้ามาเรียนเลยคือสิสอบได้อยู่เด้อ
ตั้งแต่เรียนมาเนื้อหาก็พอมาหลาย อ่านตำรามากมายจักเป็นจั่งใดบุนี่ หัวมันมึนตึบตึบเรียนก็หลับพับกับที่บ่แม่นหัวข้อยนี่มันสิเออเรอแล้วบ่
ทรงคือสิดีเรียนโฟโตซินทีซิสมีคันใช้แสงกับวัฏจักรคัลวิน ไลรีแอคชั่นเกิดบนเยื่อไทลาคอยด์พ่อใหญ่คัลวินเกิดที่สโตรมา สมการนั้นนะ ซี โอ ทู บวกกับน้ำ จะได้ sugar มากับออกซิเจนละเด้อสิได้ sugar มากับออกซิเจนละเด้อ คันไม่ใช่แสง มีสามขั้นตอนเกิดที่ไหนเนาะออสโตมาไง ขั้นแรกการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ลูบิสโก เป็นตัวเร่งเลย
ขั้นสองละเด้อคือ reduction พี จี เอ เปลี่ยนเป็น พี จี เอ แอล น้ำตาลตัวแรกคือ พี จี เอ แอล และในขั้นสุดท้ายคือ regeneration อาร์ ยู บี พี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  สั่งไม่เลย ไม่ใช่แสงมันลงเอยมันได้สุกาละนะ
แสงหนึ่งนั้นนะ มีพีเจ็ดร้อยแสงสองนั้นน้อยหกแปดศูนย์จำไว้ ไซคลิกนั้นนะได้แต่ เอ ที พี ส่งไปให้เฟอริดอกซิน นอนไซคลิกนะได้ เอ ที พี แถมมีของดี เอ็น เอ ดี พี เอช ไร reaction ได้อยู่สองตัวคือ เอ็น เอ ดี พี เอช แล้วก็ เอ ที พี เด้อยากบ่ยากบ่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 ยากเลยคันบ่เข้ามาเรียนเลย คือสิสอบได้อยู่เด้อ
ตั้งแต่เรียนมา
คอยพ่อใหญ่ขั้นวินเกิดที่สโตมา
ลืม
เศร้าเศร้า